ท่านดิเรกฤทธิ์ขออนุญาต ฉาย PowerPoint นะครับเพื่อประโยชน์ในการพิจารณาผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อ 55 นะครับเชิญครับ
ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรม สมาชิกวุฒิสภานะครับ ผม มีความสุข แล้วก็ภาคภูมิใจมากกับการทำงานของวุฒิสภาในวันนี้นะครับ ผมมีประเด็นที่อยากจะเสนอแนะ ประเด็นที่จะเป็นประโยชน์ต่อศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครอง นะครับผมขอสไลด์2แผ่นนะครับ เพื่อที่จะอธิบายให้เห็นภาพรวม ของการทำงานของวุฒิสภา ซึ่งวันนี้ผม ได้ฟัง สมาชิกวุฒิสภาท่านก่อนๆที่ได้นำเสนอไปแล้วผม รู้สึกภาคภูมิใจมากแล้วก็ประเด็น ของท่านเนี่ย นะฮะ มีคุณค่ายิ่ง ต่อการทำงานของศาลและองค์กรอิสระ นะครับผมฉายภาพนี้ ในระยะนี้บ่อยบ่อยครั้งขึ้น เพื่อจะชี้ให้เห็นความสำคัญของวุฒิสภา เพื่อจะชี้ให้เห็นถึง ความสำคัญของ การทำงานของเรานะฮะ เราสมาชิกวุฒิสภาต้องตรวจสอบถ่วงดุล องค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตยทั้ง3องค์กร นะครับเราตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาล นะครับในการบริหารการแผ่นดินในการเสนอกฎหมายในการ เสนองบประมาณและในการ ปฏิรูปประเทศ และดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ เรากำลังทำงานเรื่องนี้อย่างเข้มข้น ส่วนที่2ก็คือ เราต้องตรวจสอบถ่วงดุลสภาผู้แทนราษฎร อันนี้เหตุผลที่ให้เรามีสองสภา เราต้องไม่ใช่มีที่มา เป็นที่เดียวกันเพราะเราต้องตรวจสอบกัน ส่วนที่3ซึ่งเกี่ยวข้องกับศาลปกครองในวันนี้ก็คือ เราทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุล ศาล และ องค์กรอิสระ ตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายกำหนดให้เรามีหน้าที่ ตรงนี้สำคัญมากครับเพราะว่า ให้ ศาลและองค์กรที่สำคัญเนี่ย ผูกพันยึดโยงกับอำนาจของประชาชน ให้สมาชิกวุฒิสภา ทำหน้าที่แทนประชาชนครับ ในการที่จะตรวจสอบ ท่านจะไปดำเนินการอะไรท่านต้องของงบประมาณครับเรามีความเห็น ต่อการใช้งบประมาณของท่านได้ เมื่อท่านใช้งบประมาณแล้ว อะไรเกิดขึ้นครับท่านต้องมารายงานต่อเราทุกปีทุกปีครับ เพื่อ มา อธิบายสิ่งที่ท่านทำผลงานที่มันเกิดขึ้น มันเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่ และ เราต้องทำหน้าที่เสนอแนะ นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการทำงานต่อไป นะครับ ผม ย้อนมาก็คือว่าภาคภูมิใจมากกับการทำงานของสมาชิกวุฒิสภาต่อศาลปกครองในวันนี้ นะหลายท่านอภิปรายไปทรงคุณค่ามากเฉพาะอย่างยิ่งผมขอเอ่ยนามนะครับพลเอก สมเจตบุญถนอม ท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ผมคิดว่าท่านจะต้อง บันทึกเทปหรือไปขอเทปย้อนหลัง จดประเด็นให้ละเอียด ผมคิดว่านี่คือเรื่องที่ จะต้องปฏิรูปศาลปกครอง เหตุผลที่พูดอย่างนี้เพราะเหตุว่าการทำงานหลายปีที่ผ่านมาตัวเลขที่บ่งชี้ มันมีเรื่องที่น่าเป็นห่วง ที่วุฒิสภาเป็นห่วงหมายถึงอะไรหมายถึงประชาชนทั้งประเทศเป็นห่วงและกังวลกับท่านนะครับ วันนี้ผมเอง จะขอเสนอความคิดเห็น นะครับ เป็น3ส่วนด้วยกันนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องแนวคิดในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ที่เราอยากเห็นศาลปกครอง เป็นอย่างนั้น แนวคิดนี้เป็นอย่างไร ส่วนที่2จะมาพูดถึงเรื่องข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น กับข้อสังเกตบางประการหรือประเด็นพิจารณาหรือประเด็นคำถามบางเรื่อง ที่เรา จะต้องใส่ใจที่เราจะต้องให้ความสำคัญ และส่วนที่3ก็คือข้อเสนอแนะของกระผมต่อการปฏิบัติงานของศาลปกครองในระยะต่อไป เรา เสนอแนะ เพราะอยากให้ศาลปกครองเป็นของประชาชนครับ ถ้าศาลปกครองทำงานได้ดีประชาชนได้ประโยชน์ ในขณะเดียวกันถ้าศาลปกครองทำงานได้ไม่ดี ประชาชนเสียประโยชน์ครับ สมาชิกท่านได้อภิปรายไปแล้วว่าศาลปกครองเป็นเสาหลักของประเทศ ศาลปกครองคือทางเลือกศาลปกครองคือ ที่พึ่งของประชาชน ปัญหาใหญ่แน่นอนครับเป็นเรื่อง คดีต้องไม่ล่าช้า คดีต้องไม่ล่าช้าเพราะอะไรเพราะว่าการมีศาลปกครอง เอามาทำคดีเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐประโยชน์สาธารณะ บริการสาธารณะหยุดแม้แต่วันเดียวไม่ได้มันต้องเดินต่อเนื่องต่อไป การที่ให้มีตุลาการในการแสวงหาข้อเท็จจริงใช้ระบบไต่สวน แยกออกมาจากศาลยุติธรรมเพราะเหตุว่า คู่กรณีไม่เท่าเทียมกันประชาชนกับหน่วยงานของรัฐทะเลาะกันพิพาทกัน ต้องให้เป็นหน้าที่ตุลาการในการแสวงหาข้อเท็จจริงซึ่งท่านต้องควบคุมเวลาได้ นะครับ ว่าจะให้ช้าหรือเร็วเรื่องอะไรควรแสวงหาข้อเท็จจริงโดยใช้เวลาเท่าใดเป็นต้น อันนี้พูดถึงที่มาที่สำคัญก็คือว่าเพื่อให้เกิดไม่ให้เกิดความล่าช้าเพื่อให้คดีสำคัญที่กองอยู่กับศาลยุติธรรมเดิม นะฮะให้เกิดประโยชน์กับประชาชน เร็วขึ้นก็แยกให้มีศาลปกครองออกมานะครับทีนี้ปัญหาใหญ่ๆของศาลปกครองนะฮะก็คงเกี่ยวข้อง และก็ มีส่วนสัมพันธ์กันอยู่ใน3ส่วนด้วยกัน อันแรกก็คือเรื่องการฟ้องคดี ประชาชนต้องสะดวกง่ายและไม่เสียค่าใช้จ่ายผมใช้คำ keyword สำคัญเพื่อเป็นเป้าหมายในการทำงานในส่วนนี้ ส่วนที่2คือการดำเนินคดี ต้องไม่ล่าช้าต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้อันนี้สำคัญ เดี๋ยวผมจะขยายความ และส่วนที่3ก็คือคำพิพากษาของท่าน ต้องมีคุณภาพมีเหตุผลแล้วก็วางหลักชัดเจน ถ้าท่านทำได้ตามนี้ ศาลปกครองก็จะเป็นของประชาชนเป็นที่มุ่งหวัง ในทางตรงกันข้ามถ้าท่านมีปัญหาตรงไหนอย่างไร นะฮะ ท่านก็จะเป็น ประเด็นให้ เกิดข้อสงสัยเป็นประเด็นเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานของท่าน เรื่องของการฟ้องคดีผมเรียนอย่างนี้ครับประเด็นของผมทั้ง3ส่วนจะไม่ซ้ำกับท่านที่ได้ เน้นย้ำไปก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ ประชาชนต้องสะดวกง่ายและไม่เสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ ผมเรียนว่าศาลปกครองก็พยายามดำเนินการในเรื่องนี้มาตลอดแต่ผมเห็นว่ายังมีหลายเรื่องนะครับที่ เราต้องมาทบทวนมาคิดกัน ทำอย่างไรประชาชนจะไม่ต้องออกจากบ้านมาศาล นะฮะคือให้ประชาชนมาศาลให้น้อยที่สุดนะหลายๆเรื่องอย่างที่ท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยขอโทษครับท่านโทษที่เอ่ยนามท่านได้ยกตัวอย่างเนี่ยขอคำพิพากษาข้ามศาลเนี่ยท่านเรื่องอย่างนี้ท่านต้องทำให้ได้แล้วนะครับท่านต้องสั่งพิมพ์ได้อะไรได้การยื่นต่ออะไรนะครับแล้วผมเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ย ในศาลยุติธรรม ท่านปรับตัวมาก ท่านรับฟังความคิดเห็นจากคนที่เกี่ยวข้องจากประชาชนผู้มาติดต่อ มาทบทวนดูทุกกระบวนการว่าเรื่องอะไรที่ประชาชนกับเราต้องติดต่อกันอะไรที่ทำให้มันสั้นได้อะไรที่ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ก็ทำ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับต้องสะดวกต้องหาระบบนะครับทีนี้การฟ้องคดีเนี่ย สำคัญมากก็คือว่า ทำอย่างไรจะให้ฟ้องคดีเท่าที่จำเป็น นะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลก็ทำอย่างไรคนไข้จะไม่ต้องมาโรงพยาบาลซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมเรียนว่า มันก็อยู่ที่คู่กรณีเราจำเป็นต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับคู่กรณีก็คือหน่วยงานของรัฐและประชาชนนะครับ ในหน่วยงานของรัฐ ผมเรียนว่า หน้าที่หนึ่งของสำนักงานศาลปกครองก็คือการวิเคราะห์เหตุแห่งการฟ้องคดี การเอาคำพิพากษามาสรุปแล้วก็แจ้ง ให้หน่วยงานของรัฐนะฮะให้เรียนรู้นะฮะ เรื่องนี้เนี่ย ผมในรายงานไม่ได้รายงานเรานะฮะ ว่าในรอบปีเนี่ยผมเสนอแนะ ให้ท่านทำความคิดเห็นเป็นหนังสือไปยังคณะรัฐมนตรี ที่เขาดูแลกระทรวงทบวงกรม นะบอกว่าอย่างนี้ท่านสุรชัยได้ยกตัวอย่าง คดีบริหารงานบุคคลเนี่ย19 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันแต่งตั้งผิดเพราะเรื่องอะไรบ้าง โยกย้ายขึ้นเงินเดือนหรืออะไร ประมาณนี้ แจ้งให้ครม.นะได้ นะ เอาไปบอกเอาไปสั่งการนะเรื่องอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะฮะเรื่องของการให้ความรู้ประชาชนศาลปกครองทุกแห่งมีห้องประชุม200 คน300 คนจุได้ นะผมอยากให้มีกิจกรรมที่ให้ความรู้ประชาชนจะได้ไม่ฟ้องคดีที่ ไม่มีสาระสำคัญหรือไม่ใช่คดีปกครองอย่างแท้จริง มาถึงการดำเนินคดีนะครับการดำเนินคดี ถ้าจะดูหน้า 43 ท่านจะเห็นตัวเลขนะครับซึ่ง ในรายงานของ ท่านไพโรจน์ พานิชสมัยขอประทานโทษที่เอ่ยนามท่านได้ กล่าวไว้ในรายงานของกรรมาธิการว่าตัวนี้เป็นปัญหา มันเป็นปัญหาเรื่องคดีค้างนาน นะซึ่งหลายท่านได้อภิปรายนะเรายังไม่ได้เห็นตัวเลขนะว่าไอ้ที่ค้างนานเกิน4ปีเนี่ย5ปี6ปี8ปีมันจะมีถึง9ปีหรือ10ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วคดีที่ค้างนานขนาดนั้นเนี่ยมันมีตัวเลข อย่างไร ไม่ว่ากี่ปีผ่านไป19ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่าคดีค้าง ตกตะกอนนอนก้นอยู่ผมใช้คำว่าตกตะกอนเพราะเหตุว่าอะไรคดีใหม่เข้ามานะผมไม่แน่ใจว่าที่ พิพากษาคดีเนี่ยเอาคดีเก่ามาพิพากษาหรือเอาคดีใหม่ที่มัน ซับซ้อนน้อยกว่าคดีง่ายทำก่อนคดียุ่งยากเอาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของเรื่อง คดี ล่าช้าเพราะเหตุว่า มันมีคดีมาก เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร เฉพาะหน้าผมเห็นว่าถ้าเราเอาคดี มีอยู่100 คดีคดีที่101ต้องทำตามลำดับ ผมว่าอย่างนี้ก็อาจจะมีปัญหา เฉพาะหน้าเนี่ยที่รับฟังเสียง ประชาชนหรือเพื่อน ที่ ได้คลุกคลีกับศาลปกครองเนี่ยอยากจะให้ศาลปกครองแยกแยะคดี ตาม ความ เสียหายตามความเร่งด่วน ตามลักษณะ ของความเดือดร้อนที่มีเงื่อนเวลาได้หรือไม่ คดีที่เกี่ยวข้องกับ บริการสาธารณะเกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจเอกชนเรื่องโรงงานต้องจ้างคนเยอะแยะมากมายคดีไปค้าง4 ปี 5 ปีทำให้มันเร็วได้ไหมเขาจะได้ดำเนินกิจการต่ออะไรอย่างไร อนุญาตไม่อนุญาตโดนฟ้อง การขออนุญาตก็นานอยู่แล้วพอไปอยู่ที่ศาลปกครองก็ไม่รู้ว่า อนุญาตหรือไม่อนุญาตชอบหรือไม่ แล้วก็กระทบต่อ เอกชน หรือว่าคดีที่เกี่ยวกับสิทธิของบุคคล นะครับอันนี้ก็มีปัญหานะครับท่านถูกดำเนินการทางวินัยถูกไล่ออก นะ ปรากฏว่า5 ปีถัดมา บอกว่าการไล่ออกไม่ชอบด้วยกฎหมายคำสั่งไม่ชอบขอให้ท่านกลับไปรับราชการ ปรากฏว่าคนนี้เสียอนาคตไปแล้วไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่ามีคดีมีประวัติไม่ดีนะฮะแล้วกลับไปก็ไม่ทันเพื่อนบางคนกลับไปไม่ได้เพราะเกษียณอายุแล้วเป็นต้นพวกนี้เราแยกแยะออกมาได้หรือไม่ นะทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็ไปผูกพันกับ วิธีแก้ครับ วิธีแก้ ที่ชัดเจนก็คือว่า เราต้องมีมาตรฐานแล้วล่ะครับ ว่าคดีลักษณะแบบไหนควรจะใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับแล้ว ตุลาการหนึ่งท่าน นะพร้อมทีมงานของท่านเนี่ย ควรจะทำคดีประเภทไหนได้ อย่างน้อยคนละเท่าไหร่ กี่คดีต่อเดือนต่อปีเป็นต้น ดูข้อมูลที่ท่านอธิบายมาในหน้า115จะเห็นได้ว่า เกณฑ์ที่เราตั้งไว้เนี่ยนะฮะ มันมีคำถามจากตรงนี้115ผมเปิดแป๊บเดียวครับ ชวนทุกท่านที่มีได้ดูนะครับ เรามีเป้าหมายว่าในศาลสูงตัวชี้วัดที่8นะครับ ในศาลต้นตัวชี้วัดที่9ตัวชี้วัดที่8บอกว่าควรทำได้125คนคดีต่อคนต่อปีท่านทำได้114คดีต่อคน ต่อปีติดลบไป11ในศาลต้นบอกว่าถ้าควรทำได้65คดีต่อคนต่อปีท่านทำได้54คดีต่อคนต่อปี หย่อนจากเป้าหมายไปคนละ11คดี ลองเอา11ไปคูณกับ230จำนวนตุลาการที่ท่านมีทั้งศาลสูงและศาลต้นรวมกัน พบว่า เป็นพันคดีนะครับ กี่พันคดี ที่เกือบ 3,000 คดีไหมฮะ ที่ เราทำ ไม่ได้ตามเป้า เมื่อทำไม่ได้ตามเป้าเป็นอะไรครับมันก็ตกตะกอนอีกครับ คำถามต่อมาคือว่า แล้ว คดีที่ค้างเป็นก้อนใหญ่ขนาดนี้เป็นหมื่นเป็น 20,000 คดี เป้าหมายขนาดนี้เนี่ยมันท้าทายพอไหมหรือมันมากไปหรือน้อยไป ทำไมตุลาการจึงทำไม่ได้ตามเป้าหมาย ถ้าอย่างนี้เราควรจะปรับเพิ่มหรือปรับลด ตุลาการที่ทำไม่ได้ตามเป้าท่านทำอย่างไรท่านช่วยอย่างไร ท่านไปดูเขาหรือไม่ว่าเขาขาดอะไร คนเขาน้อยหรือขาดความรู้ขาด หนังสือหนังหาในการค้นคว้าหรืออย่างไร หรือ ท่านมีการประเมิน ให้คุณให้โทษ จาก ตัวชี้วัดเหล่านี้อย่างไร คนที่มีอยู่ต้องทำงานให้ได้มากที่สุด เมื่อทำงานได้มากที่สุดแล้ว ยังแก้ปัญหาไม่ได้ท่านก็ต้องไปเพิ่มคน ศาลปกครองเป็นของประชาชนครับ ทุกคนต้องช่วยกัน ถ้าท่านขาดแคลนอะไรท่านมาบอกครับ ท่านทำรายงานเข้ามาครับ เราช่วยอะไรได้ใครช่วยอะไรได้ก็ต้องช่วยกันงบประมาณไม่พอคนไม่พอ นะครับเครื่องไม้เครื่องไม่พอก็ต้องช่วยกันทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง ผมจะใช้เวลานิดเดียว มาสู่เรื่อง ที่3เรื่อง คุณภาพคำพิพากษา นะฮะต้องมีเหตุผลและก็วางหลักชัดเจน ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะท่านสุรชัยได้แยกให้เห็นว่า ในศาลต้น เป็นอย่างไรตัวชี้วัดที่ศาลสูงกลับศาลต้นเนี่ย ก็ ยังควบคุมไม่ได้นะครับแล้วก็ในศาลสูงเอง นะฮะ ก็มีประเด็นนะฮะที่ ผู้คนนะ มีความสงสัยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยท่านต้องอธิบายให้ได้ทุกประเด็นทุกเรื่องทุกคดีนะครับ ใน เรื่องที่สำคัญในเรื่องของความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับผมไม่สบายใจเลย นะถ้าหากว่ามีใครก็ตาม นะ ที่มีข้อสงสัยแล้วถามศาลปกครอง แล้วศาลปกครองไม่ตอบ เพราะว่าไม่ว่าจะกี่หมื่นคดี เราต้องอธิบายได้ทุกคดีครับ ว่าทำไมเราตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าทำไม เรามีมาตรฐานอย่างไรรักษามาตรฐานอย่างไร ผมไม่สบายใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือมีสื่อมวลชนนะ ตั้งข้อสงสัยแล้วก็ ตั้งคำถามต่อศาลปกครองถึงความโปร่งใส ถึงมาตรฐานคุณภาพของ คดี นะ5 คดีก่อน ตัดสินอย่างหนึ่ง นะฮะ ต่อมา ตัดสินอีกอย่างหนึ่ง คำถามของสื่อมวลชน ผมได้ซีล็อกมาเดี๋ยวขออนุญาตได้นำเรียนไปยังท่าน นะฮะ ผู้ที่มาชี้แจงนะฮะผมจะไม่พูดถึงเอกชนหรืออะไรต่ออะไรก็ตาม นะเพราะมีข้อสังเกตว่า กรณีที่มันกลับหลัก การกลับแนวคำพิพากษาเดิมเนี่ย เขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเรื่องนี้ ไม่เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุด นะครับ ประเด็นนี้ง่ายนิดเดียวครับ หน่วยงานที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าผู้บริหารศาลไม่ว่าองค์กรกสปกบสปอะไรต่างๆ ท่านต้องความกระจ่างฮะ แล้วก็ ตอบต่อสาธารณะ อย่าให้เขาทำเป็น question mark เกิดข้อสงสัย แล้วก็ เอาไว้ ชี้เป็นข้อบกพร่องของศาลปกครองต่อไป นะครับ สุดท้ายก็คือ ภาพรวมนะครับของศาลปกครอง นะผมขอให้กำลังใจท่านเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองทีมงาน นะที่มารับฟัง ข้อเสนอแนะ ของสมาชิกวุฒิสภาในวันนี้ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นประโยชน์ยิ่ง ผมเตรียม ข้อมูลแล้วก็ประเด็นต่างๆมาเยอะมากแต่ว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาหลายท่าน ได้ให้ข้อแนะนำที่ตรงประเด็นมาก ได้ให้ข้อแนะนำ ถึงปัญหาและวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านั้นวิธีบริหารจัดการเรื่องเหล่านั้น อย่าง มีเหตุผลอย่าง ทำได้นะแล้วก็อย่างชัดเจนนะผมขอให้ กำลังใจ ทีมงานนะฮะ สำนักงานศาลปกครองนะแล้วก็ขอให้นำประเด็นต่างๆไปนำเรียนผู้บริหารศาลปกครองเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้เกิดความเชื่อมั่นของประชาชน ท่านคือความหวังของประชาชนท่านคือเสาหลักของบ้านเมืองนะครับช่วยทำองค์กรนี้ให้ดีให้เป็นประโยชน์กับประชาชนต่อไปขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านดิเรกฤทธิ์